ของผู้ประกอบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ วุฒิ
ต่อเลยครับต่อเลยครับต่อได้เลยครับ
กำลัง record ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม record
กดต่ออาจารย์กด continue อาจารย์
ไม่ผมลืม record ครับ
มันมีคำว่า leave meeting กับ got it เนี่ย ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยหรือไง
ครับครับครับ
การโฆษณาหรือประกาศประการใดๆซึ่งชื่อ ที่ตั้ง หรือกิจการของสถานพยาบาลหรือคุณวุฒิ หรือความสามารถของผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล เพื่อชักชวน ให้ผู้มาขอรับบริการจากสถานพยาบาล โดยใช้ข้อความเสียง หรือภาพอันเป็นเท็จหรือโอ้อวดเกินความจริง หรือน่าจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับการประกอบกิจการของสถานพยาบาลจะกระทำไม่ได้ ใช่ไหมวุฒิ กระทำไม่ได้นะ
ใช่ครับใช่
ค่าใช้จ่ายที่ได้รับตามวรรคหนึ่งให้นำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน นะครับ เขาห้ามนะครับวุฒินะมาตรา39ในกรณีที่มีการโฆษณาหรือประกาศฝ่าฝืนมาตรา38ผู้อนุญาต มีอำนาจสั่งเป็นหนังสือให้ผู้โฆษณาหรือประกาศระงับการกระทำดังกล่าวได้ มาตรา40ในกรณีผู้รับอนุญาตประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจการของสถานพยาบาลให้แตกต่าง ไปจากที่ระบุไว้ในใบอนุญาต หรือก่อสร้างอาคารขึ้นใหม่ หรือดัดแปลงอาคารเกินกว่าที่กำหนดในกฎกระทรวง เพื่อใช้ในการประกอบกิจการสถานพยาบาลให้กระทำได้เมื่อได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาตแล้วเท่านั้นนะครับ การขออนุญาตการขอและการอนุญาตได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา41เป็นมาตราหนึ่งที่ควรจะพิจารณานะครับ ในกรณีผู้รับอนุญาตประสงค์จะย้ายสถานพยาบาล ไปประกอบกิจการที่อื่น ให้ดำเนินการเสมือนเป็นผู้ขออนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลใหม่ อย่างเช่นว่าโรงพยาบาลกรุงเทพ ที่ตั้งอยู่ที่หาดใหญ่นั่น มันไม่ใช่โรงพยาบาลกรุงเทพ สาขา ของโรงพยาบาลกรุงเทพที่กรุงเทพนะครับ นะวุฒินะ
ครับ
มันไม่ใช่สาขามันไม่มีสาขา มันไม่เหมือนแบงก์ เนี่ยเขามีธนาสมมติว่าเขาเป็นธนาคารกรุงเทพเขามีสาขาที่นี่ถูกไหม แต่โรงพยาบาลไม่มีสาขา ตามมาตรานี้ไงในกรณีที่ผู้รับอนุญาตประสงค์จะย้ายสถานพยาบาลไปประกอบกิจการที่อื่น ให้ดำเนินการเสมือนเป็นผู้ขออนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลใหม่คือต้องมาขอจดทะเบียนโรงพยาบาลกรุงเทพกับ สาธารณสุขจังหวัดสงขลา นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล ผู้รับอนุญาตต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้อนุญาตทราบภายในกำหนด30วันนับแต่วันที่มีการเปลี่ยนนะครับ ภายใต้บังคับมาตรา18วงเล็บ5การเปลี่ยนชื่อสถานพยาบาลต้องได้รับอนุญาตจากผู้รับอนุญาต ถ้าเปลี่ยนชื่อต้องได้รับอนุญาตนะครับ มาตรา44ผู้รับอนุญาตผู้ใดประสงค์จะเลิกกิจการสถานพยาบาล จะต้องแจ้งเป็นหนังสือ และจัดทำรายงานที่จะปฏิบัติเกี่ยวกับผู้ป่วย ให้ผู้อนุญาตทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า15วัน ทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง เมื่อได้รับแจ้งตามวรรคหนึ่ง ผู้อนุญาตมีอำนาจสั่งให้ผู้รับอนุญาตต้องปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใดก่อนเลิกกิจการก็ได้ ทั้งนี้ โดยให้ประโยชน์ให้พิจารณาถึงประโยชน์และส่วนได้เสียของผู้ป่วยในสถานพยาบาลนั้นเป็นสำคัญ มาตรา45ให้ผู้อนุญาตจัดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจลักษณะของสถานพยาบาล และการประกอบกิจการสถานพยาบาลให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้โดยสม่ำเสมอ ในการนี้ ถ้าพบว่าสถานพยาบาลตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้และยาเวชภัณฑ์ของสถานพยาบาลนั้น มีลักษณะที่อาจก่อให้เกิด อันตรายต่อผู้ที่อยู่ในสถานพยาบาล หรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานพยาบาล ผู้อนุญาตมีอำนาจ ออกคำสั่งให้ผู้รับอนุญาตแก้ไขปรับปรุงให้เหมาะสมภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้นำมาตรา 53 และ 55 มาใช้บังคับโดยอนุโลม นะครับ ต่อไปเป็นหมวด 3 เป็นเรื่องของพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจหนึ่งเข้าไปในอาคารสถานที่หรือยานพาหนะที่พนักงานเจ้าหน้าที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นสถานพยาบาล ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ สองเข้าไปในสถานพยาบาล ในระหว่างเวลาทำการเพื่อตรวจสอบและควบคุม ให้การเป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ สามมีหนังสือเรียกผู้รับอนุญาตดำเนินการผู้ดำเนินการผู้ประกอบวิชาชีพสถานพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ของสถานพยาบาลมาให้ถ้อยคำหรือชี้แจงให้ส่งเอกสาร หรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อประกอบการพิจารณา สี่ยึดหรืออายัดบรรดาเอกสารหรือสิ่งของที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามวรรคหนึ่ง ให้ผู้รับอนุญาตผู้ดำเนินการ ผู้ประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล เจ้าหน้าที่สถานพยาบาลหรือบุคคลซึ่งอยู่ในสถานพยาบาลนั้น อำนวยความสะดวกตามสมควร การปฏิบัติหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องแสดงบัตรประจำตัว บัตรประจำตัวของพนักงานเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปตามแบบที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา 48 ในการปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ให้ผู้อนุญาตและพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายยามันก็คล้ายๆกันเหมือนกันทุกกฎหมายแหละครับ การปิดสถานพยาบาลและการเพิกถอนใบอนุญาต เมื่อปรากฏว่าผู้รับอนุญาต หรือผู้ดำเนินการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัตินี้ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจสั่ง ให้ผู้รับอนุญาต หรือผู้ดำเนินการแล้วแต่กรณี ระงับ หรือปฏิบัติให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่เห็นสมควร แต่ทั้งนี้ไม่เป็นเหตุลบล้างความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ มาตรา 50 ในกรณีผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการกระทำการ หรือละเว้นกระทำการอย่างใดๆจนเป็นเหตุให้เกิดอันตราย เกิดความเสียหายหรือความเดือดร้อนอย่างร้ายแรงแก่ผู้ที่อยู่ในสถานพยาบาล หรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับสถานพยาบาลหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้อนุญาต หรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ ให้ผู้อนุญาตมีอำนาจออกคำสั่งปิดสถานพยาบาลเป็นการชั่วคราว จนกว่าจะได้ดำเนินการให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการได้ดำเนินการให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้ว ให้ผู้อนุญาตสั่งเพิกถอนคำสั่ง ปิดสถานพยาบาล มาตรา 51 ในกรณีที่ผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 17 หรือมาตรา 25 แล้วแต่กรณี หรือ ถ้าผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการไม่ดำเนินการให้ถูกต้องภายในระยะเวลาที่ผู้อนุญาตกำหนด ตามมาตรา 50 ให้ผู้อนุญาตโดยคำแนะนำของคณะกรรมการมีอำนาจ ออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลนั้นได้ มันเริ่มจากมีคำสั่งแล้วสั่งปิดแล้วเพิกถอนนะครับ ถ้าผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ และผู้อนุญาตเห็นว่าเป็นกรณีร้ายแรงอันอาจมีการกระทบกระเทือนต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วยต่อไป ให้ผู้อนุญาตโดยคำแนะนำของคณะกรรมการมีอำนาจออกคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตของผู้นั้นได้ มาตรา 52 เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองดูแลผู้ป่วยในสถานพยาบาล ในกรณีที่ 1 ถ้าผู้รับอนุญาตตาย ไม่มีผู้แสดงความจำนงเพื่อขอประกอบกิจการหรือผู้แสดงความจำนงนั้นขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม ทั้งนี้ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 22 หรือในกรณีที่ 2 ผู้อนุญาต มีคำสั่งปิดสถานพยาบาลเป็นการชั่วคราวตามมาตรา 50 หรือมีคำสั่งเพิกถอนอนุญาตตามมาตรา 51 ผู้อนุญาตอาจมีคำสั่งให้ สถานพยาบาลนั้นอยู่ในความควบคุมของคณะกรรมการเพื่อดำเนินการใดๆตามที่เห็นสมควร คำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 49 หรือของผู้อนุญาตตามมาตรา 50 หรือมาตรา 51 ให้ทำเป็นหนังสือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ให้ผู้รับอนุญาตหรือผู้ดำเนินการณภูมิลำเนาของผู้นั้น แล้วแต่กรณี ถ้าไม่พบตัวหรือไม่ยอมรับคำสั่งดังกล่าวให้จัดการปิดคำสั่งไว้ในที่เปิดเผยและเห็นได้ง่ายณสถานพยาบาลและถือว่าผู้นั้นได้รับทราบคำสั่งนั้นแล้ว ตั้งแต่วันที่ปิดคำสั่ง คำสั่งของผู้ญาตตามวรรคหนึ่ง จากโฆษณาในหนังสือพิมพ์ โดยวิธีอื่นใดอีกด้วยก็ได้ มาตรา54ผู้ใดถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วจะขอรับใบอนุญาตใหม่อีกไม่ได้จนกว่าจะพ้นกำหนด2 ปี นับแต่วันที่ถูกเพิกถอน มาตรา55คำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา49หรือของผู้อนุญาตตามมาตรา50หรือมาตรา51ผู้ที่ได้รับคำสั่งมีสิทธิอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีภายใน30 วัน นับตั้งแต่วันทราบคำสั่งคำวินิจฉัยเป็นที่สุด แล้วก็พูดถึงบทกำหนดโทษ ซึ่งเอาไปปรับใช้นะครับ บทกำหนดโทษก็ตั้งแต่มาตรา56ไปจนถึงมาตรา77นะครับ มาดูใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลประเภท ไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนฉบับละ 1,000 ถ้าผู้ป่วยไว้ค้างคืนไม่เกิน10 เตียงฉบับละ 2,000 มีการแก้ไขไหมครับไอเนี่ยส่วนเนี้ย ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ เกิน10 เตียงแต่ไม่เกิน25 เตียงฉบับละ 5,000 เกิน25 เตียงแต่ไม่เกิน50 เตียงฉบับละ 10,000 เกิน50 เตียงแต่ไม่เกิน100 เตียงฉบับละ 20,000 เกิน100 เตียงฉบับละ 20,000 และให้คิดค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นสำหรับที่เกิน100 เตียง เตียงละ100 บาท ใบอนุญาตให้ดำเนินการสถานพยาบาลประเภทไม่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืนฉบับละ500ถ้าดำเนินการสถานพยาบาลรับผู้ป่วยไว้ค้างคืนไม่เกิน10 เตียงฉบับละ 1,000 เกิน10 เตียงไม่เกิน25 เตียงฉบับละ 2,500 เกิน25 เตียงแต่ไม่เกิน50 เตียงฉบับละ 5,000 เกิน50 เตียงแต่ไม่เกิน100 เตียงฉบับละ 10,000 เกิน100 เตียงฉบับละ 10,000 และให้คิดค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นสำหรับที่เกิน100 เตียงเตียงละ50 บาท การต่ออายุใบอนุญาตครั้งละเท่ากับ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนั้นๆแต่ละฉบับ ใบแทนใบอนุญาต200การเปลี่ยนแปลงแก้ไขในใบอนุญาตครั้งละ100ค่าธรรมเนียมในการประกอบกิจการสถานพยาบาล ปีละ 10,000 บาท นะครับ ก็เป็นอันจบพรบสถานพยาบาล นะครับใครมีคำถามครับ ใครมีคำถามครับ อยู่กันไหมครับเนี่ย
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ
อยู่นะ
กำลังตามอยู่
อาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์คะจะย้อนไปตรงที่ ที่เมื่อกี้ที่คลินิกผดุงครรภ์ไทยอะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะอาจารย์มันเป็นไปได้ไหมคะว่าคือเขาอะไม่ได้กำหนดไว้ไม่ได้เขียนไว้โดยเฉพาะว่าเป็นคลินิกผดุงครรภ์ไทยแต่จากคำนิยามการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันจะหมายถึงถ้าการแพทย์แผนไทยที่มุ้ยดูตามพรบวิชาชีพของปี56อะนะคะอาจารย์ การแพทย์แผนไทยจะหมายความว่ากระบวนการทางการแพทย์เกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาป้องกันโรค
ครับ
ส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพของมนุษย์ แล้วก็เขาจะบอกว่ามีการผดุงครรภ์ไทยการนวดไทย
ครับ
คือการผดุงครรภ์ไทยกับการนวดไทยแล้วก็ เวชกรรมไทยเนี่ยมันจะบอกเลยว่าหมายถึงการตรวจวินิจฉัยบำบัดรักษาป้องกันส่งเสริมฟื้นฟูแต่ยกเว้นเภสัชกรรมไทยอะนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่าที่คิดว่า ผดุงครรภ์ไทยสามารถเปิดคลินิกได้มันก็คือมาจากคำนิยามนี้ไหมอะคะอาจารย์เพราะว่ามันเป็นคำนิยามเดียวกับเวชกรรมไทย
เป็นกฎกระทรวงครับผมเท่าที่รู้เนี่ยมันจะต้องออกเป็นกฎกระทรวง คือผมรู้มีคนพูดให้ผมฟังทีนึงแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาจากมาจากตัวกฎหมายไหน คือโดยหลักเนี่ยมันมีคลินิกเวชกรรมมันมีอยู่แล้วละคลินิกเวชกรรมถูกไหม แต่พอมาทีหลังมันไปเปลี่ยนรู้สึกเขาไปเปลี่ยนกฎกระทรวงบอกว่าพวกที่ผดุงครรภ์เนี่ยสามารถมาขออนุญาตเปิดคลินิกได้
ค่ะ
แต่เป็นคลินิกประเภทผดุงครรภ์ เพราะมันมีแยกคำว่าการผดุงครรภ์ไทยออกมาต่างหากการนวดไทยออกมาต่างหากถูกไหมครับ ดูในพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันแยกออกมาต่างหากว่าการผดุงครรภ์ไทยหมายความว่ายังไงการตรวจการวิจัยบำบัดถูกไหมครับแล้วก็การนวดไทยก็เป็นการตรวจการวิจัยการบำบัดถูกไหมครับ เพราะนั้นเขาจึงแยกออกมาต่างหากเขาเมื่อเขาแยกต่างมาต่างหากเขาถือว่าพวกนี้คือเป็นหมอ นึกออกไหม
ค่ะ
ใช่ไหมนึกออกไหมล่ะนึกออกไหมล่ะ
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าดูตามบทนิยามสถานพยาบาลเขาให้แค่การประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์
ไอ้นั่น
แต่ไม่มีคำว่าผดุงครรภ์ไทย
เป็นแผนปัจจุบันครับหนู โอ้ไอ้นั่นเป็นแผนปัจจุบันลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ดูในบทนิยามไม่เขาก็ไม่เอ่ยถึงผดุงครรภ์ไทยเลย
ใช่เขาออกมาเป็นกฎกระทรวงไงผมบอกว่ามันไม่อยู่ในตัวกฎหมาย
อ๋อเราต้องไปหาเอง
แต่ ครับแต่มันไปอยู่ในกฎกระทรวงกฎกระทรวงเนี่ยเขากลับอนุญาตให้พวกผดุงครรภ์ไทยเนี่ย ปีนึงเนี่ยปีนึงแล้วไปสอบแล้วมาเปิดคลินิกเนี่ยมันรู้สึกมันเกินไปไงมีคนคัดค้านกันเยอะแต่ว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพเขาออกเพราะเขาบอกว่าเขามีกฎกระทรวงผมก็เลยสงสัยว่าช่วยหากันหน่อย
อ๋อ
เพราะเท่าที่รู้ที่กรุงเทพเขามีใบผดุงครรภ์ใบเดียวนี่เขาไปขอเปิด แต่จุดมุ่งหมายของเขาก็คือผดุงครรภ์คือดูแลแม่ก่อนหลังคลอดถูกไหม แล้วเขาก็ใช้การอ้างครอบคลุมตรงนี้ไว้ว่าเขาดูแลแม่ ขณะคลอดและก็หลังคลอดไอ้ขณะตั้งครรภ์และหลังคลอด ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ตัวกฎหมายมันไม่ใช่ตัวกฎหมายครับมันไม่ใช่ตัวกฎหมายมันเป็นกฎกระทรวง
อืม
โอเคไหม
ค่ะ
มันเป็นกฎกระทรวงมันไม่ใช่ตัวกฎหมายตัวกฎหมายมันไม่มี ตัวกฎหมายมันเพียงคลินิกเห็นไหมคลินิกที่เขาแก้ไขใหม่เนี่ยตามวิชาชีพนั้นๆมันแก้กฎหมายแล้วไงตามวิชาชีพนั้นๆ นะครับ โอเคนะเดี๋ยวค่อยหาเดี๋ยวค่อยหาเจอ นะครับ มีคำถามต่อไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามต่อไปพรบ ส่งเสริมและคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย เราเข้าใจกันว่าโอเค ไอ้กฎหมายหลักเนี่ย ก็คือกฎหมาย3ฉบับ หลักใหญ่ก็คือพรบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยออกข้อสอบแน่นอนคือ50ข้อ ครึ่งหนึ่งพรบยาเนี่ย กับพรบสถานพยาบาลเนี่ยกลายเป็นรองลงมา ก็รู้สึกกันประมาณสักคนละ15 15ก็กลายเป็น30ก็เป็น80เหลืออีก20ก็จะเป็นกฎหมายอื่นๆเช่นกฎหมายพรบวิชาชีพพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย กฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืช กฎหมาย หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ข้อตกลง ว่าด้วยความหลากหลายทางด้านชีวภาพ สนธิสัญญา ระหว่างประเทศว่าด้วยทรัพยากรพันธุ์พืช เพื่ออาหารและเกษตรตรงนี้อีก20ข้อรวมๆกัน นะครับก็ลดหลั่นกันไปตามลำดับพรบส่งเสริมพรบ คุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก10ข้อ ก็จะเป็น90เหลืออีก10ข้อก็จะแบ่งออกกันออกไป ผมก็จะอธิบายถึงหลักการและเหตุผลเท่านั้นนะครับพรบส่งเสริมและคุ้มครองภูมิปัญญา ทุกคนที่มีตัวบทก็ดูตัวบทเข้า นะครับ